ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็ใกล้หมดปีแล้วนะคะ ก็ขอ Merry Christmas กับ Happy New Year เพื่อนๆล่วงหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงว่าทำไมน้องหมาถึงขนร่วงนะคะ ที่มาพูดเรื่องนี้เพราะว่าช่วงนี้เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะว่าทำไมน้องหมาเขาขนร่วงนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่จะทำให้ขนร่วงมีอะไรบ้าง แล้วเราจะต้องดูแลยังไงนะคะ เวลาที่น้องหมาขนร่วงนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้ก่อนนะคะว่าน้องหมาเนี่ยผลัดขนนะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องปัจจัยที่เขาจะเจอเกิดขึ้นนะคะ กับสิ่งแวดล้อมก็คือตามธรรมชาติเนี่ยเขาผลัดขนปีละ2ครั้งนะคะ ผลัดขนหมายความว่าเขาก็จะถ่ายขนออกนะคะ แล้วก็สร้างขนใหม่ขึ้นมา มันก็ทำให้ขนเขาเนี่ยยาวขึ้นสวยขึ้นทุกๆปีนะคะ ตามระดับของอายุความโตของเขานะคะ สมมติเด็กๆอย่างเช่นไซบีเรียนอย่างเงี้ยตอนเด็กๆก็ขนยังไม่ฟูมากนะคะ ขนชั้นที่2เนี่ยมันก็จะค่อยๆฟูขึ้นฟูขึ้นในการผลัดขนแต่ละครั้งนะคะ นี่เราต้องรู้ก่อนว่าอาการผลัดขนเป็นอาการตามธรรมชาติ ผลัดขนปีละ2ครั้งนะคะ ไม่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บใดๆนะคะ หรือว่าเชื้อโรคใดๆนะคะ ทีนี้ทำไมน้องหมาถึงขนร่วงนะคะ ถ้าเป็นปัจจัยภายนอกนะคะ ข้อ1นะคะ ก็คือเกิดจากฝุ่นนะคะ คอนกรีตนะคะ ฝุ่นคอนกรีตที่แบบมีการก่อสร้างแถวๆบ้านเรานะคะ ฝุ่นละอองฝุ่นที่แบบลอยมาที่บ้านเราเนี่ยก็ทำให้น้องหมาแพ้ได้นะคะ โดยเฉพาะสายพันธุ์พวก French Bulldog English Bulldog นะคะ หรือว่าเป็นพวกบูลลี่พิทบูเนี่ยจะเห็นชัดมากๆเลย ถ้าสมมุติเราเลี้ยงหมา2พันธุ์อยู่ด้วยกัน อย่างเช่นลาบราดอร์กับบูลลี่อย่างเงี้ย บูลลี่ก็จะเป็นพันธุ์ที่แบบมีเหมือนกับผิวกลายเป็นผิวไม่เรียบ มีคลื่นๆตามผิวก็คือเขาแพ้อะไรบางอย่างที่เราหาสาเหตุไม่ได้นะคะ ว่าแบบเฮ้ยมันกินเหมือนเดิม ทุกอย่างการเลี้ยงดูเหมือนเดิมนะคะ ทำไมอยู่ดีน้องหมาถึงแบบแพ้อะไรอ่ะ เขาก็มาถามเรานะ เราก็เลยบอกว่าถ้าอาการแพ้แบบทั้งเป็นทั้งตัวแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากพวกฝุ่นนะคะ ที่มาจากคอนกรีตนะคะ ที่คนก่อสร้างแถวๆนั้น ซึ่งเราควบคุมไม่ได้นะ นี่เพื่อนๆก็ต้องพาน้องหมาไปหาหมอนะคะ เพราะว่าต้องกินยาควบคู่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะพ่นยาอย่างเดียวมันไม่หายนะ นี่มันเกิดจากสุขภาพภายในแหละที่ตัวเขาแพ้นะคะ พอเขาแพ้เนี่ยเราต้องให้กินยาเท่านั้นถึงจะหายนะคะ 2นะคะที่จะแพ้นะคะก็คือความชื้นนะคะ ความชื้นไม่ว่าจะจาก ภายนอกนะคะ ฝนตก อากาศเปลี่ยนนะคะ หรือว่าแอร์ที่เราเปิดนะคะ มันเย็นนะ เวลาที่เราปิดแอร์เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับ ความชื้นนะขึ้นที่พื้นแล้วพื้นเราเป็นกระเบื้องเนี่ยพอมันนอนมันก็จะเกิดความชื้น ระเหยขึ้นมาที่ผิวหนังได้ตัวที่เซนซิทีฟนะคะมันก็จะแบบแดงขึ้นมาก่อน แล้วถ้าเกิดเราไม่รู้นะคะมันก็จะเริ่มเป็นสะเก็ดแข็งๆกว่าเราจะมาจับเจอก็คือเป็นสะเก็ดแข็งๆแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยแล้วทำยังไงดีซึ่งยาสามัญประจำบ้านที่เราเคยบอกก็คือสเปรย์พ่นนาโนอันนี้นะคะแต่เพื่อนๆบอกว่าเอ้ยสเปรย์พ่นนาโนอันนี้มันพ่นแล้วมันไม่หาย มันไม่ดีขึ้นนะคะคือพ่นหายนะคะถ้ามันเป็นเริ่มเป็นผิวหนังแดงๆแล้วเราเห็นก่อนแต่ถ้าเราไม่เห็นแล้วเรารอจนมันเป็นสะเก็ดไปแล้วนะคะเราต้องใช้เบตาดีนนะคะแล้วถ้าเราใช้เบตาดีนคือถ้ามันเป็นหนักมากๆลามไปจุดอื่นเนี่ยถ้ามันเป็นเยอะมากๆจริงๆก็ถ้าพ่นใช้เบตาดีนไป3 วันแล้ว มันต้องเริ่มแห้งแล้วถูกไหมถ้ามันดีขึ้นถ้ามันไม่ดีขึ้นเราต้องพาไปหาหมอแสดงว่าเขาเป็นเยอะแล้วนะคะก็ต้องกินยาด้วยนะคะข้อ3นะคะที่จะทำให้น้องหมาขนร่วงได้นะคะก็คือแชมพูนะคะเราอาจจะใช้แชมพูที่น้องหมามันไม่เข้ากันอะเหมือนกับเราซื้อแชมพูมาสระคนนึงสระได้ยี่ห้อนี้อีกคนนึงสระอาจจะผมร่วงนะคะเพราะฉะนั้นน้องหมาก็เหมือนกันแชมพูเราก็ต้องลองสังเกตว่าเฮ้ยหมาเราใช้แชมพูตัวเนี้ยเราเปลี่ยนแชมพูแล้วขนร่วงหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าเขาแพ้แชมพู เราก็ต้องเปลี่ยนยี่ห้อลองผิดลองถูกอันนี้ก็คือเราต้องลองนะคะลองว่าเอ้ยเราต้องสังเกตด้วยว่าเฮ้ยหมาเราขนร่วงเนี่ยมันเกิดจากอะไรปัจจัยอะไรหลายๆอย่างหรือเปล่าถ้าไม่ใช่แชมพูหรือว่าจะเป็นข้อ4นะคะเป็นเรื่องของอาหารนะคะหมาเราแพ้อาหารยี่ห้อนี้ไหมนะหรือว่าแพ้อาหารรสนี้ไหมนะอย่างเช่น French Bulldog นะคะเราขึ้น French Bulldog บ่อยเพราะว่า French Bulldog มันแพ้ง่าย French Bulldog มันก็จะแพ้รสไก่ 95% เลยละกันที่ French Bulldog แพ้ไก่นะคะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆนะที่ไม่แพ้นะคะแต่ส่วนใหญ่ตีไปเลยว่าเฮ้ยพวก French Bulldog English Bulldog นะแล้วก็พวก Bully Pitbull เนี่ยจะแพ้ไก่เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาแพ้อาหารเนี่ยเขาจะเริ่มขนร่วงด้วยแล้วก็ควบคู่กับว่ามันก็จะมีแบบความแดงๆขึ้นมาไล่จากขาขึ้นมาเลยนะเนี่ยเป็นอาการขนร่วงแล้วก็แพ้จากอาหารนะคะถ้าเรารู้ว่าเป็นอาหารเราก็ควรจะรีบเปลี่ยนรสชาติหรือว่าเปลี่ยนยี่ห้อถ้าเราเลือกยี่ห้อที่เป็นเกรดพรีเมียมอยู่แล้วเราเชื่อใจนะคะก็อาจจะเป็นเพราะรสที่มันไม่เข้ากับหมาเรานะคะหรือนะคะเพื่อนๆอาจจะไปให้กินเนื้อแกะนะคะซึ่งแบบถามว่าเนื้อแกะดีไหมดีนะคะในต่างประเทศนะเพราะว่ากินแล้วน้องหมาจะอบอุ่นร่างกายอบอุ่นนะคะเพราะว่าอากาศบ้านเขาหนาวแต่บ้านเราเนี่ยมันร้อนชื้นนะคะพอเพื่อนๆให้กินเนื้อแกะเข้าไป มันก็จะอบอุ่นใช่ไหม เสร็จแล้วมันก็จะถ่ายขนออกนะคะขนร่วงเพราะว่าเขาร้อนนะคะคือมันไม่เหมาะกับบ้านเรากันเถอะรสชาตินี้มันไม่เหมาะกับบ้านเรานะ เราก็เลยเราว่าให้กินอาหารปกติไปนะคะหมาที่ไม่แพ้ก็กินรสไก่หมาที่แพ้ก็กินรสปลาสูตรปลาได้นะคะข้อ5นะคะก็คือน้ำยาถูพื้นภายในบ้านเรานะคะเราอาจจะใช้น้ำยาถูพื้นที่มีสารเคมีแรงๆเกินไปนะคะทำให้น้องหมาของเราเนี่ยเวลาไปนอนทับแล้วมัน กลิ่นมันยังอยู่อ่ะคือน้ำยามันยังอยู่อย่างนี้ดีกว่าแต่คือมันแห้งแล้วแหละเรามองด้วยตามันแห้งแล้วแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นที่มัน มาโดนกับผิวน้องหมาเราที่เซนซิทีฟอย่างบีเกิลเงี้ยมันก็สามารถที่จะแพ้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตว่าอาจจะเป็นข้อ 5 หรือเปล่าน้ำยาถูพื้นนะคะที่ทำให้หมาของเราขนร่วงนะคะข้อ 6 นะคะก็จะเป็นพวกน้ำยาอื่นๆแล้วที่เรามาใช้กับหมาเราอย่างเช่นตัวบำรุงขนน้ำยาที่จะมาแบบเป็น conditioner ซึ่งสมัยนี้ลูกค้าก็จะแบบว่ามีใส่น้ำหอมให้หมาด้วยกลัวหมาไม่หอมนะไอ้น้ำยาต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็ต้องดูว่าหมาของเราแพ้ไหมหรือเป็นอะไรที่เรามาใช้กับตัวหมาทั้งหมดเนี่ยเราต้องเช็คก่อนนะคะว่าโอเคพันธุ์นี้แพ้ไหมไม่แพ้ไม่แพ้แล้วทำไมใช้แล้วแพ้มันอาจจะเกิดการระคายเคืองยาแบบโดสแรงไปหรืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ต้องคอยสังเกตนะคะนี่ก็คือข้อ 6 นะคะข้อ 7 นะคะก็คือความเครียดนะคะ น้องหมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเครียดมากๆนะเขาก็จะขนร่วงได้นะคะทีนี้เวลาที่เกิดจากความเครียดมันก็จะขนร่วงเป็นกระจุกกระจุกเหมือนกับเป็นวงๆเป็นวงๆตามจุดต่างๆของร่างกาย มีตรงหัวบ้างตรงนี้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเกิดจากความเครียดนะเราก็ต้องมาสังเกตแล้วว่าเอ้ยช่วงนี้เรามีกิจกรรมเราเล่นกับหมาเราน้อยหรือเปล่าหรือว่าหมาเราเครียดจากอะไรนะเฮ้ยเครียดจากพฤติกรรม เฮ้ยมันแบบไม่ได้ออกกำลังกายมันไม่ได้ออกไปข้างนอกมันไม่ค่อยได้อยู่กับเจ้าของนะหรือว่านะคะเกิดจากความเครียดนะคะที่เกิดจากฮอร์โมนนะฮอร์โมนเช่นอันนี้ฮอร์โมนก็จะไป ข้อต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นคือข้อ8ก็คือฮอร์โมนว่าเฮ้ยเกิดจากความเครียดจากฮอร์โมนหรือเปล่าฮอร์โมนก็คือเขาติดสัดหรือเปล่านะสมมุติว่ามีตัวเมียหรือว่าตัวผู้ที่ติดสัดนะคะอาจจะมีอาการร่วมกับการหอนนะคะ ความเครียดก็จะอยากผสมอะแต่ว่าแบบมันผสมไม่ได้นะแม่ไม่ได้อยากให้ผสมนะทีนี้ถ้าแม่ไม่ได้อยากให้ผสมแล้วหมาเราเครียดแล้วขนร่วงจากฮอร์โมนที่เขาติดสัด เราก็ต้องแก้ไขด้วยการทำกิจกรรมนะคะให้มันลืมๆพาออกกำลังกายเผาผลาญพลังงานนะคะลดความเครียดลงนะคะน้องหมาเราก็จะดีขึ้นนะคะเรื่องของอาการขนร่วงต่างๆนะคะเวลาที่น้องหมาของเราขนร่วงนะหรือว่าแพ้นู่นแพ้นี่อะไรก็ตามนะคะอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ช่วยเพื่อนๆได้ดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะก็คือแดดนะคะให้พาน้องหมาของเราไปตากแดดยามเช้านะก่อนแดดก่อนเที่ยงอะ แล้วก็ตากสัก 15-20 นาทีนะคะแล้วก็แดดยามเย็นนะคะสามารถที่จะช่วยฆ่าเชื้อ พวกผิวหนังที่แดงๆหรือว่าเขาแพ้นั่นแพ้นี่เนี่ยให้หายเร็วขึ้นนะคะการตากแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าเราเลี้ยงน้องหมาในห้องแอร์เวลาเราพาหมาเราไปหาหมอเนี่ยหมอก็จะบ่นนะเฮ้ยให้หมาตากแดดบ้างโดนแดดบ้างนะคะการที่ให้น้องหมาโดนแดดทุกวันนะโดยที่หมาเราไม่ได้แพ้อะไรเลยก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเป็นการฆ่าเชื้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ช่วงเช้านะคะ กับแดดยามเย็นนะคะ เป็นแดดที่ดีที่สุดนะคะ ตากครั้งหนึ่งสัก 15-20 นาที แต่ว่าอย่าลืมน้องหมาไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวน้องหมาจะเป็น heat stroke ช็อกตายได้นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าจิตวิทยาสุนัขไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะ บ๊ายบาย